ครได้ดูโดนัลด์ทรัมป์เปิดแถลงข่าวครั้งแรกหลังจากชนะเลือกตั้งแล้วก็จะต้องรู้เลยครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์จากนี้ไปกับสื่อทั้งหลายแลนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับทีนิ้วไปเลยครับบอกว่า CNN คุณเป็นเฟกนิวส์คุณเนี่ยคือข่าวปลอมแล้วบอกด้วยครับว่าหน่วยข่าวกรองทั้งหลายของสหรัฐเนี่ยสงสัยว่าจะแอบเอาข่าวไป ร่วออกไปสู่สื่อทําให้เขาอยู่ในฐานะที่ลําบากที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจําได้นะครับว่าทรัมป์บอกว่ารัสเซียไม่เกี่ยวกับเรื่องแฮกระบบคอมพิวเตอร์ของสหรัฐใครที่ปล่อยข่าวเนี่ยเป็น witch hunt เป็นการไล่ล่าแม่มดเท่านั้นถแถลงข่าวครั้งนี้ทรัมป์ยอมรับครับบอกว่า I think it was Russia ผมคิดว่าเป็นรัสเซียยอมรับหน้าตาเฉยเลยครับทั้งๆท,ที่ยืนยันมาตลอดว่าไม่เกี่ยว แล้วก็ยังบอกต่อด้วยครับว่าเขาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับวลาดิเมียร์ปูตินได้หรือไม่คิดว่าน่าจะดีได้นะแต่ก็ไม่จําเป็นที่จะต้องดีกับวลาดิเมียร์ปูตินนี่คือการพูดจะขัดกับสิ่งที่ตัวเองพูดมาตลอดแล้วบอกด้วยครับว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐไม่ว่าจะเป็น CIA FBI เนี่ยที่เอาข่าวลับข่าวกรองรั่วออกไปถึงสื่อเนี่ยเป็น การทำหน้าที่เหมือนกับนาซีสมัยเยอรมันเลยคือภาษาจังหวะความเร่าร้อนของทรัมป์นั้นยังไม่ได้ลดลาวาสอกเลยครับและมีประเด็นปัญหาบรรยากาศของการเปิดแถลงข่าวเดี๋ยวย่อๆให้ดูนะครับว่า CNN เนี่ยเขาสรุปประเด็นแล้วก็เอาประโยคเหตุการณ์วันนั้นมาอย่างไรบ้างน่าดูมากเลยครับ Donald Trump wasted no time ripping into news reports that the U.S. intelligence community provided unproven information to him at a meeting last week. That the Russian government has collected damaging personal and financial but details well, on him. Well, the president accused U.S. intelligence agencies of leaking the unsubstantiated material as part of a smear campaign. And I think it's a disgrace that information would be let out. I saw the information, I read the information outside of that meeting. It's all fake news. Fake news. Phony stuff. Phony. As for the U.S. intelligence community's findings that Russia directed a hacking operation to damage Hillary Clinton, Trump suggested he has accepted that conclusion as far as hacking. I think it was Russia. It was Russia. Y'all brought up in Russia, Other countries and other people. But he said there's nothing wrong with being friends with Russian President Kaputimachasi. I don't Putin, Donald Trump. บอกถ้าทรัมป์ถ้าปูตินชอบทรัมป์นี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีอ่ที่สำคัญคือทรัมป์บอกว่าไม่มีผลประโยชน์ธุร,รกิจในรัสเซียไม่ยอมบอกองค์กรคุณแย่ไม่รับไม่ให้คุณถาม Don't be rude. Don't be rude. I'm not going to give you a question. You are fake too. You are fake too. Could are fake too. The news conference yeah. was originally scheduled to lay out Trump's plans to place his vast empire in a trust run by his sons, Don Jr. and Eric. As a president, I could run the Trump Organization, great, great company, and I could run the country. i do a very good job. อบอกว่าเนี่ยความจริงถ้าผมบริหารทําเนียบขาวพร้อมกันกับการบริหารธุรกิจผมเนี่ยก็ทําได้ไม่ยากผมเก่งอยู่แล้วผมทําได้แต่ว่าผมจะไม่ทําและเขาก็ประกาศครับให้ทนายความมาประกาศเลยว่าจะตั้งเป็น,นกลไกใหม่ที่จะมีลูกลูกเนี่ยไปบริหารธุรกิจของตัวเองทั้งหมดแต่จะไม่ตั้งเป็น blind trust blind trust นี ต้องเป็นหน่วยงานใหม่ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวทรัมป์หรือญาติพี่น้องหรือคนเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเลยครับซึ่งตามกติกาเนี่ยควรจะทําอย่างนั้นคุณเข้ามาบริหารประเทศนโยบายคุณมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นต่อธุรกิจของคุณต่อคู่แข่งของคุณฉะนั้นคุณก็ควรจะเอาตัวออกห่างจากธุรกิจโดยสิ้นเชิงแต่มป์ไม่ทําอย่างนั้นครับถ้าบ,บอกว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามและเมื่อสักครู่ยังบอกด้วยนะครับว่า ความจริงอะ่ะผมบริหารได้ทั้งธุรกิจส่วนตัวและประเทศไปพร้อมๆกันได้ด้วยซ้ำไปแต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนี่คือภาษาลีลาท่าทางนโยบายของทรัมป์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึงครับกำแพงตรงชายแดนเม็กซิโกสร้างแน่และก็จะใช้ภาษีของประชาชนสหรัฐกรนหลังจากนั้นจึงจะไปเอากับรัฐบาลเม็กซิโกทรัมบอกว่าไม่ยอมเสียเวลาปีครึ่งนะที่จะเจรจากับรัฐบาลเม็กซิโก เพื่อจะสร้างกำแพงเนี่ยมันจะช้าไปสร้างไปก่อนเลยสร้างเสร็จแล้วเราออก,ออกตังไปก่อนแล้วเราก็จะให้เม็กซิโกจ่ายนักข่าวก็ถามว่าจ่ายยังไงอ่ะจะให้เม็กซิโกจ่ายยังไงเขาก็เคยบอกว่าเขาจะไม่ยอมจ่ายทรัมป์บอกว่ามันก็ต้องมีทางใดทางหนึ่งแหละที่จะให้เขาจ่ายให้ได้นี่ก็คือว่าไม่มีความแน่ชัดอะไรครับเพียงแต่ว่าทรัมป์บอกว่าฉันจะทําอย่างนี้แหละจะทําไมหรือนี่คือแนวทางเปิดเป็นครั้งแรกพอเปิดนักข่าวเป็นร้อย ยกมือถามเนี่ยทรัมป์ก็จะเลือกชี้เฉพาะนักข่าวที่เขาคิดว่าเป็นมิตรกับเขานักข่าวที่เขาคิดว่าเป็นศัตรูไม่ว่าจะเป็น C.N.N ไม่ว่าจะเป็น New York Times Washington Post หรือนักข่าวที่เขียนวิเคราะห์เรื่องของทรัมป์เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ถามเมื่อสักครู่เห็นบรรยากาศนะครับว่าเขาพร้อมจะทะเลาะกับนักข่าวกับคนที่วิจารณ์เขาอย่างชนิดที่ไม่มีการออมชอมกันเลยแม้แต่น้อย นี่ครับบรรยากาศของคนที่กำลังจะเข้าไปนั่งทำเนียบขาวในเอกไม่ถึง7-8วันข้างหน้าวันที่20นี้ครับและวันที่21เนี่ยที่วอชิงตันจะมีการเดินขบวนใหญ่ครับการเดินขบวนครั้งนี้เป็นเรียกว่า Women's March คือเป็นการเดินขบวนของผู้ปกป้องสตรีผู้หญิงที่ต่อต้านทรัมป์อย่างเปิดเผยและต้องการจะล้มทรัมป์ทุกวิถีทางทรัมป์ก็รู้ครับว่าตัวเองมีศัตรูมาก ฉะนั้นแต่ละคนที่เขาตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีตอนนี้ก็ถูกเจาะถูกซักถูกถามขณะที่เขาเปิดถแถลงข่าวอยู่เนี่ยคนที่ทรัมป์เสนอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ r e ็ t ซ l เทเลอรก็กําลังถูกกรรมธิการของวุฒิสภากําลังซักไซไล่เลียงถามเลยครับว่านโยบายของคุณต่อรัสเซียเป็นอย่างไร r e ็ t i ์เทเลอรก็พูดทํานองว่ารัสเซียเป็นศัตรูซึ่งก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดเลยครับนี่แหละ คือจุดสําคัญที่เรากําลังเกาะติดครับว่าทรัมป์ขึ้นมานโยบายต่างประเทศของทรัมป์จะเป็นอย่างไรหนีไม่พ้นครับว่าจะต้องกระทบถึงเอเชียอาเซียนและประเทศไทยเพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับการค้าการลงทุนการเมืองความมั่นคงผมถาม,มง่ายๆครับว่าการซ้อมรบโคเบอร์โกลที่มีมาตลอด10กว่า20ปีในประเทศไทยที่สหรัฐเป็นแกนสำคัญเนี่ยและมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการซ้อมรบเนี่ย ทรัมป์ขึ้นมาทรัมป์จะทําอย่างไรที่น่าสนใจก็คือว่าทรัมป์บอกว่าเอกอัครราชทูตสหรัฐที่โอบามาตั้งด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยขอให้เก็บกระเป๋ากลับได้20นี้แหละฉับพลันทันทีครับเป็นไปได้ยังไงครับที่อยู่ดีๆทูตหลายสิประเทศที่สหรัฐไปตั้งเนี่ยต้องแพ็คก,กระเป๋ากลับบ้านแล้วก็จะทิ้งช่วงว่างไว้กว่าจะตั้งคนใหม่ได้ เป็นหลายเดือนเป็นปีก็เป็นไปได้ฉะนั้นนโยบายต่างประเทศของสหรัฐช่วงนี้ก็จะมีช่องว่างมหาศาลแต่สําหรับทูตสหรัฐประจําประเทศไทยคุณเกลนเดวิสเนี่ยเป็นนักการทูตอาชีพมาจากกระทรวงต่างประเทศฉะนั้นไม่เข้าข่ายที่ต้องเก็บกระเป๋าวันที่20แต่ถึงกระนั้นก็ตามผมก็เชื่อว่าตอนนี้สถานทูตสหรัฐในไทยก็กําลังรออยู่ครับว่าถ้าทรัมเข้าไป ทำนียบขาวและ r e ็กซ์เทเรถ้าผ่านความเห็นชอบวุฒธิสภาไป,ไปไปรัฐมนตรีต่างประเทศจะกำหนดนโยบายต่อไทยต่ออาเซียนอย่างไรเรื่องนี้ไม่มีความชัดเจนอะไรทั้งสิ้นครับที่ผมเห็นว่าขำที่สุดก็คือว่าคนใกล้ชิดทรัมป์ที่สุดคนหนึ่งมิสคอนเวย์ซึ่งเป็นผู้จัดก,การการหาเสียงโดยตอนนี้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในทำนียบขาว ออกมาวิจารณ์สื่อบอกว่าสื่อสหรัฐเนี่ยชอบไปเอาประโยคที่ออกจากปากของทรัมป์มาวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องไปอ่านใจของทรัมป์มากกว่ายาตีความจากปากจากสิ่งที่ออกจากปากให้ตีความจากใจแล้วสื่อจะรู้ได้ยังไงครับว่าใจของทรัมป์เป็นอย่างไรและถ้าบอกว่าประธานาธิบดีสหรัฐพูดอะไรออกมาแล้วไม่ต้องไปเอาจริงเอาจังอย่าไปวิเคราะห์ตามคําพูดเนี่ยเราจะเชื่อถือผู้นําประเทศ ที่มีอำนาจสูงสุดของโลกได้ได้ยอย่างไรครับขำม,มากครับแต่ขำอย่างเศร้าๆเพราะสับสนโอลหมานพอสมควรก่อติดนะครับผมจะนำมาวิเคราะห์ตลอดทุกระยะทุกแง่มุมของรัฐบาลภายใต้การนำของทรัมป์อีกเพียงสัปดาห์หนึ่งเขาก็จะเข้าไปนั่งทำเนียบประธานาธิบดีแล้วตรงนี้ลหละครับที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกและคนไทยพลาดไม่ได้เพราะไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมมีผลต่อประเทศไทย ต่อคนไทยทั้งสิ้นครับยังไงแชร์ข้อความนี้ถ้าท่านต้องการให้มีผู้ที่มาร่วมแสดงความเห็นกับผมและติดตามทุกระยะทันทีที่มีประเด็นสำคัญผมจะ Facebook Live เข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาร่วมด้วยนะครับสวัสดีครับ